วิธีการใช้งานโปรแกรม SketchUp เบื้องต้นนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็อาจจะดูคลิปตัวเก่าแล้วอาจจะไม่เข้าใจ ก็สามารถมาทบทวนกันได้นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เราอาจจะนี่ครับ เราก็มาเปิดดูนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างก็มาอ่านดูภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ new ก็ใหม่ open ก็เปิดนะครับ save ก็คือ save นะครับ save as ก็บันทึกให้มันเป็นอะไรชื่อชื่อใหม่นะครับ อันนี้ขั้นแรกเลยนะครับ เราควรจะมาตั้งที่ Windows นี่ก่อนนะครับ Windows เลย Windows นี่เราก็มาตั้งดูที่ว่า Model Info อยู่ตรงไหน เราก็มาดูนะครับ Model Info Model Info มาตับปรับตั้งหน่วยให้เขานะครับ มาที่ Unit นะครับ Unit แล้วก็มาปรับหน่วยเขา จะเป็นมิลหรือเป็นเมตรนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้นะครับ ครับผม ปรับเป็นหน่วยมิลหน่วยเมตรนะครับ เมื่อปรับได้แล้วนะครับ วิธีการเขียนก็ไม่ยากนะครับกำหนดพื้นที่เขียนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ พื้นที่เขียน หรือจะเขียนแถวนี้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่การเขียนนะครับ มุมมองก็ประมาณนี้นะครับ ผมเลื่อนยังไง ผมเลื่อนยังไงเนี่ย ผมเลื่อนยังไง คือผมกดลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งตรงกลางเนี่ย ลูกกลิ้งคือ scroll bar กดลงไป กดแล้วก็ผมก็เลื่อน เลื่อนเมาส์ไปด้วยนะครับ กดแช่ไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปนะครับ นะครับ มุมมองนะครับ นี่ครับ กดเลื่อนเมาส์ไป กดเลื่อนเมาส์นะครับ นี่มุมมองอยู่ตรงนี้ครับผม วิธีการเขียน แล้วก็เวลาซูมเข้าซูมออกก็ให้กลิ้งลูกกลิ้งตรงกลางเมาส์นะครับ กลิ้งลูกกลิ้งไปนะครับ วิธีการเขียนก็ไม่ยากนะครับ ไปคลิกที่ปากกานะครับ ปากกาหรือไปกดที่ L ในในคีย์บอร์ดนะครับ กดคลิกชิ้นงานนะฮะ มันจะมาแล้ว เราถือปากกาในมือแล้ว แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะตรงที่เราจะเขียนคลิกแล้วก็ลากมานะครับ ลากมาเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกดแช่นะครับ แค่เลื่อนเมาส์นะครับ เลื่อนเมาส์มา เลื่อนเมาส์ไป เลื่อนเมาส์ปุ๊บ เราต้องการเท่าไหร่เราก็ใส่ให้เขาเลยนะครับ ถ้าเรากำหนดหน่วยไปด้วยก็ดีนะครับ หน่วยเมตร หน่วยอะไร หน่วยมิล หน่วยอะไร ก็จะดีไปด้วยนะครับ เราจะได้ฝึกความจำเราไปด้วยนะครับ สมมุติเราจะเขียน ห้า เมตรก็ ห้า เอ็ม นะครับ เห็นไหมครับ ดูตรงไหนครับ ดูตรงช่องนี้นะครับ ช่องด้านบนนี้นะครับ นี่เป็นเล้งนะครับ นี่ครับ นะครับก็ปึ๊บ ห้า เอ็ม นะครับ enter นะครับเห็นไหมครับ เขียน เราสามารถที่ต่อเนื่องได้เลยนะครับ แต่เรายังไม่อยากต่อเนื่องก็ได้กด อี เอส ซี นะครับกด อี เอส ซี ออกเลยนะครับคำสั่งออกไปเลยนะครับ ออกจากคำสั่งหรือกด Space Bar นะครับให้เป็นลูกศรสีนี้ก็ได้นะครับกด Space Bar คือบาร์ยาวๆในคีย์บอร์ดนะครับเรียก Space Bar ครับในคีย์บอร์ดหรือในคอมพิวเตอร์นะครับที่ยาวกว่าเพื่อนเลยนะครับนะครับเคาะตรงนั้นหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าจะเขียนอีก วิธีง่ายก็กดมาเขียนจึ๊บแหมมันจะบอกให้เราว่ามันตรงเส้นแล้วนะอ่า on on edge นี่ปุ๊บนี่เลื่อนมาเลื่อนเมาส์นะครับเลื่อนเมาส์หาปุ๊บ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วดึงออกไปนะครับดึงดึงเลื่อนคือเลื่อนคีย์บอร์ดออกไปนะครับจะเอาเท่าไหร่ครับ สาม เอ็ม อ่า สาม เอ็ม คือสามเมตรเนาะแล้วก็ กดเข้าไป นี้เราจะไปทางโน้นมั่งเราก็เลื่อนไปเลยเลื่อนต่อเนื่องไปเลยเลื่อนต่อไปเลยเราจะเลื่อนไปแค่ไหนเลื่อนแค่นี้ตรงที่ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเท่าไหร่ครับห้าเมตร ห้า เอ็ม enter เห็นไหมครับพอเลื่อนไปอีกแล้วกดคลิกวาง เมื่อเส้นประจบเป็นวงรอบ ก็จะเกิดเฟสหรือเกิดผิวนะครับเกิดเกิดผิวไปผิวนี้ เรากด Space Bar ปักออกจากคำสั่งหรือกด อี เอส ซี ก็ได้นะครับนี่ครับ เราเราสามารถที่จะเช็คปริมาณได้นะครับโดยเอาลูกศรตรงนี้ครับเนี่ยเทคเนี่ยลองมาเช็คดูจิ้มจิ้มดูมันก็ได้แล้วประมาณนี้กี่ตาราง ตารางมิลนะครับถ้าเราจะเอาตารางเมตรเราก็ไปปรับหน่วยตรงนี้เราดูก็ได้นะครับปรับหน่วยเป็น model info หน่วยเป็นเมตรอ่าลองดูที่เมตรก็เอาทศนิยมสักสองหน่วยนะฮะนี่ครับแล้วก็กดคลิก สิบห้าตารางเมตรเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมลองลอง นะครับลองนำไปใช้ดูนะครับไม่ยากนะครับวิธีการเขียนเวลาคลิกครอบจะลบหรือมีวิธีก็กดคลิกหนึ่ง สองแล้วก็กด delete เลยครับกด delete นะครับ delete ก็คือในแป้นนะมันจะมี D E L E T E delete หรือกดลบ นี่ครับแล้วก็หมุนกลับไปมุมมองต้องอยู่ประมาณนี้เวลาเราเขียนเราสามารถที่จะหมุนมุมมองได้ สามร้อยหกสิบองศา นะครับ ตัวอื่นก็เช่นกันนะครับคำสั่งก็เขียนเหมือนกันคือสี่เหลี่ยมเนี่ย rectangle เนี่ยแล้วกดมาเลยเราเลือกมาแล้วเรากดคลิกหนึ่งครั้ง ตรงไหนก็ได้วางๆปึ๊บเราจะเขียนเนี่ยกดคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลาก ลากเลื่อนเลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์ออกไปครับเลื่อนเมาส์ออกไปเราก็ใส่ให้เขานะครับว่า ดูช่องที่เป็น dimension นะครับ ด้านบนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น สาม เมตรนะครับ สาม เอ็ม แล้วกดคอมมาให้เขาหน่อยนึงแล้วก็ สาม เอ็ม เพื่อบอกให้เขารู้ว่า มุมด้าน x ก็ สาม มุมด้าน y ก็ สาม แล้วก็กด enter ให้เขา นะครับ มันก็จะ ได้พื้นที่มานะครับ ประมาณนี้ที่พื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็นวงกลม นี่ครับ เห็นไหมครับ กดคลิกที่วงกลมแล้วก็กด ไปคลิกชิ้นงานตรงไหนว่างๆนะปึ๊กหนึ่งครั้งแล้วดึงออกมา ดึงออกมาเราใส่ ใส่เป็นรัศมี รัศมีคือตัวเส้นจากจุดศูนย์กลางจนถึงริมขอบนะครับ หรือตัวภาษาฝั่งว่า ตัว R อ่าใช่ไหมฮะ radius เนี่ยเราก็ดูดิว่า เส้นวงกลมรัศมีอ่าปุ๊บเราก็กดให้เขาเท่าไหร่จะเราต้องการวงกลมหนึ่งร้อยแล้วกด ศูนย์จุดห้า เอ็ม ก็ได้ ศูนย์จุดห้า เอ็ม Enter เห็นไหมครับ ลองเช็คดู เอา Dimension มาเช็คดู แล้วกดเช็ค อ่ะ Diameter อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่ง เมตรนะครับ การเช็คทำไง นี่ไปกดเลยนะครับ Dimension มาคลิก นี่ฮะ เห็นไหมครับ คลิกหนึ่งครั้ง ปั๊บ ก็ดึงออกมาเลื่อนเมาส์ออกไป แล้วก็กดคลิกวางจบครับ คลิก แล้วก็คลิกนะครับ คลิกซ้ายอย่างเดียวนะครับ มันมีคลิกซ้ายและคลิกขวานะครับ คลิกซ้าย หนึ่งคลิก พื้นที่เสร็จปุ๊บ แต่เราต้องการทำกรุ๊ป เราคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็ กรุ๊ป มีคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวา ถ้าเราจะไปแก้ในกรุ๊ป กดสองหน ปักปัก มันก็อยู่ในแก้ในกลุ่มเสร็จ มันจะมีขอบตุ๊ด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 ไข่ปลามาอย่างเงี้ย รอบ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  เราเข้าไปแก้ เราจะไปเขียนฉันรักเธอนะ อะไรต่างๆ แล้วก็เขียนได้เนาะ อ่า เราก็จะไปเขียนโน่นเขียนนี่อะไรก็แล้วแต่เขียนเป็นนี่อะไรเงี้ยฮะ จุดสามอ่า อะไรต่างๆเนาะ ก็เขียนได้ หรือจะเอา offset เนี่ยมาหน่วยหน่วยเม็ด อ่า ปุ๊บ ต่างๆ เราเขียนเสร็จปุ๊บ เราดูซิ เมื่อได้แล้ว เรายกออกหน่อยหนึ่งสมมตินะ อ่า จุดหนึ่ง อ่า เราเขียนมันขึ้นไป เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออก ป๊อก นี่ เห็นไหมครับ เราก็ออกไป อืม ออกจากชิ้นงาน ออกจากกรุ๊ป เอ๊ะ เราบอกมองไม่เห็นเลย เราต้องการกลับชิ้นงานให้หงายท้องขึ้น เรากดคลิกขวาอีก flip along แล้วก็บู เห็นไหม มันก็หงายท้องไม่เราแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่า นี่ ได้เลย เราจะเข้าไปแก้ในกลุ่มอีกได้ไหมได้ครับ นี่เนี่ยเข้าไปอีก แล้วก็แก้ในกลุ่มตัวอื่นก็ไม่เป็นไร ไม่เหมือนไม่ไม่ต้องแก้ไม่ถูกการแก้นะครับ โอเคนะครับ ลองดูนะครับ ง่ายง่ายนะครับ ลองดูลองดูติดปัญหาก็มาคุยกันนะครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ